ก่อนประกาศข่าวประเสริฐเราต้องทำยังไง อธิษฐานสั่งมารซาตานอำนาจแห่งความมืดออกไปนะคะ ในสองโครินธ์สี่ข้อที่สี่บอกว่าส่วนคนไม่เชื่อนั้นพระของยุคนี้ได้ทำให้ใจของเขามืดไป ไม่ให้เขาเห็นแสงสว่างของข่าวประเสริฐเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราไปประกาศให้กับใครเนี่ย ไม่เอาอะ เราถึงต้องจัดการเพราะว่ามันมีม่านคุมบังตาไว้มันมีแว่นตาที่ดิฉันเคยแสดงให้ดูบ่อยๆต่อมาค่ะ อธิษฐานว่าอะไรในนามพระเยซูคริสต์ฉันผูกมัดวิญญาณในความมืดบอดและพลังอำนาจของซาตานทั้งหมดที่มีต่อผู้ชายคนนี้ มีถ้าเรารู้สึกว่าเขาศาสนาจ๋าในนามพระเยซูวิญญาณศาสนาออกไปจากเขาวิญญาณหมอดูไสยศาสตร์ออกไปจากเขาถ้าไปไปไปประกาศกับหมอดูต้องอธิษฐานเรื่องนี้แล้ววิญญาณอคติต่อพระเยซูมีไหมเพราะว่าไม่ชอบอ่ะคริสเตียนมาแย่งแฟนฉันไปอย่างเงี้ยก็อคตินะคะแล้วก็หรือเธอได้งานทำและฉันน่ะไม่ได้อ่ะนะมันอคติแล้วก็วิญญาณปฏิปักษ์พระคริสต์มีนะคะมีคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปฏิปักษ์พระคริสต์นะคะเพราะงั้นเราผูกมัดสิ่งเหล่านี้แล้วมีอะไรต่อไป อ๋อไม่ใช่อธิษฐานต่อหน้านะ มีมีหลายคนนะ ในนามพระเยซู <laughs> มีคนทำจริงๆแล้วบอกอะไร <laughs> คุณตานะคะพ่อดิฉันเนี่ยจะประกาศกับคุณแม่ใช้วิธีนี้คุณแม่โกรธ หาว่าแม่มีวิญญาณผี เวลาเราอธิษฐานให้กับพวกเขาเราจะไปประกาศกับใครเราทำล่วงหน้าสมมุติว่าเราเจอเพื่อนเราเดี๋ยวนี้นะคะแล้วบอกอ๋อนี่เป็นยังไงเดี๋ยวนะแล้วก็หันไปทำของแกล้งปากกาหล่นก็ได้ทำมาแล้วก็ พูดทันทีเลยในนามพระเยซูฉันผูกมัดวิญญาณแห่งความมืดบอดเหนือเพื่อนฉันคนนี้แกะออกไปเลยนะวิญญาณศาสนาวิญญาณแอนติไครสต์วิญญาณอะไรว่าไป แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้คืออธิษฐานผูกมัดนะคะแล้วเราเดี๋ยวเราดูต่อเรายังไม่ได้อธิษฐานจนครบนะคะเรามาดูต่อเพราะอะไรเพราะในลูกาบอกว่าที่พระองค์ได้ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้จากผู้มีปัญญาและผู้ฉลาดแต่ได้สำแดงแก่ผู้น้อยให้รู้ คนถ่อมใจก็จะมักจะได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะคนที่คิดว่าข้าแน่ฉันนั่งสมาธิมาตลอดเลยนะมันมัน มันเหินอยู่ข้างบนบางทีมันยากหน่อยนะคะปล่อยเขาหล่นลงมาหน่อยแล้วก็เราค่อยๆประกาศต่อมาค่ะ อ่า เราก็หลังจากนั้นเราก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณนะคะในเอเฟซัสหนึ่งข้อที่สิบแปดบอกว่าขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ทรงเรียกท่านมานั้นพระองค์ได้ประทานความหวังอะไรแก่ท่านและรู้ว่ามรดกของพระองค์สำหรับธรรมิกชนมีสง่าราศีอันอุดมบริบูรณ์เพียงไรอ่าต่อไปค่ะ ในมัทธิวนะคะก็ได้บอกว่า ความเป็นอยู่ของเขาก็ตรงตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ที่ว่าพวกเจ้าจะได้ยินกับหูก็จริงแต่จะไม่เข้าใจจะดูก็จริงแต่จะไม่เห็นเพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนมีใจเฉื่อยช้าหูก็ตึงและตาเขาก็ปิด ฉะนั้นมิฉะนั้นเขาจะเห็นด้วยตาและจะได้ยินด้วยหูและจะได้เข้าใจด้วยจิตใจแล้วจะหันกลับมาและเราจะรักษาเขาให้หายแสดงว่าคนหลายคนเนี่ยมันโดนปิดอยู่เพราะฉะนั้นเราถึงต้องอธิษฐานให้พระเจ้าเปิดตาเขาและพอเปิดตาเขาเห็นหูฝ่ายวิญญาณเปิดใจเขาเปิดเขาก็ต้อนรับได้